เอ๊ะ
ไปจ้ะน้องตาลไปจ้า เอ้ยไปของดีแล้วคันนี้พี่ฟ้าว่าไงจ๊ะ เดี๋ยวเราสวัสดีเป็นทางการก่อน โอเค
พ้นไปไหน
อ๋อ
1 2 3
สวัสดีค่ะมาเจอน้องฝ้ายอีกแล้วนะคะ
จากน้องตาลคนสวยนะจ๊ะ
ที่บริษัทสุราษฎร์ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดนะคะ เป็นโชว์รูมรถยนต์มือสองเกรดพรีเมียมของสุราษฎร์ธานี
จ้ะ เอา
นะคะ
อีกแล้วเหรอสุราษฎร์ธานีส่งเข้าประกวดโอเค
สวยไง ใช่ค่ะ น้องตาล
ค่ะ
ที่สำคัญ วันนี้เรามีอะไรเด็ดๆมา
SUV
ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะจ๊ะ
ถูกต้องละจ้า
เป็นไงว่ามา
ก็ SUV 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัวใหญ่
ค่ะ
สำหรับมีลูกเด็กอีกกักล่านเล่นไรคันนี้เลยตอบโจทย์มา
หรือคนเดียวก็ได้เฟี้ยวเฟี้ยว
คนเดียวก็เฟียวได้
ใช่กับ Toyota Fortuner 2.4V Sigma 4 ที่สำคัญกันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ปี 2019 ไมล์การใช้งานน้อยมากนะ
19 30,000
ไมล์แท้เข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอน 100% ค่ะน้องตาล
ถูกต้องสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันสำหรับร้านเรานะจ๊ะ
บอกเลยว่าเป็น SUV
จ้ะ
ระดับหรูหราระดับพร้อมใช้งาน 7ที่นั่งช่วงล่างดีหนึบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
ถูกต้อง ใช่แล้ว ใช่ลูกเล่นคือก็โตโยต้า Fortuner
นะคะ ให้มาเต็มนะคะ
ให้มาแบบครบเครื่อง
ใช่ ที่สำคัญนะ คันนี้ได้ความ four wheel
ใช่
คือ four wheel นี่ต้องบอกก่อนอะเข้าสาระนิดนึง
ไม่จำเป็นว่าต้องขึ้นเขาลงห้วย แต่นางโฟวินนี้นางเขาจะใช้ได้ฝนตกถนนลื่นน้ำท่วมขังถนนนางจะทำงานอัตโนมัติใช่วันนี้เราฝากท้ายด้วยเกร็ดความรู้นิดๆ
อุ้ยวันนี้เรามีความรู้เนาะวันนี้ดูมีสมองมากอ่ะ
ปกติก็คือหาสาระไม่ได้
น้องฝากน้องตาลก็ฝากด้วยนะคะกับ SUV 7ที่นั่งใครมองหาอยู่รถใช้งานครอบครัว
ใช่แล้วค่ะ
ใช้เดียวใช้ทำงานรับเหมาก่อสร้างหน้าไซต์งาน
ก็คือได้หมดทุกงานเลยนะคะ
ได้หมด ใช่ค่ะก็ฝากด้วยกับ Toyota Fortuner 2.4V Sigma 4 ปี
ถูกต้อง
2019 ไม่การใช้งานแค่
30,000นะจ๊ะ
Fortuner คันนี้นะคะราคาปกติ 1,199,000 บาทเราจัดโปรโมชั่นลดไปเลยทันที
199,000 บาท 100,000 บาท
1เรามีงานเฉพาะวันที่ 6 ถึง 9 เมษายนเท่านั้นนะคะโปรโมชั่นกับ
6 ถึง 9 ใช่แล้วค่ะ
Fortuner คันนี้นะคะลดสูงสุด
ลดสูงสุดไปเลย 100,000 บาท
100,000 บาท ไม่ต้องลุ้นนะ พี่มาซื้อจบออกในเดือนเมษายนนี้
ก็เอาไปเลยส่วนลดเป็น
เหลือราคาแค่
99,000 บาท
1,099,000 บาทนะคะรีบค่ะต้องไฟจึงทิ้งช่องทางกันต่อไว้ให้ด้านล่าง
หรือเบอร์ที่หน้าจอ
ติด นะคะใครสนใจรีบโทรมาเลยค่ะสายตรงสายด่วนหาน้องฝ้ายได้โดยตรงเลยนะคะ
จ้ะ ขอน้องตาลเยอะๆนะจ๊ะ
เสื้อบิ๊กซีรองเท้าช้อปปี้รถสุรัตน์ออโต้
เสื้อจากบอสกางเกงลาซาด้ารองเท้าตลาดนัดแต่รถสุราษฎร์ออโต้
อี